โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับทุกคน กลัวตำรวจชิบหายเลยว่ะทุกคน เราต้องรีบไปนะทุกคนแบบขี่ช้าไม่ได้นะ ตำรวจเขื่อนโหดจัดประหลัดบอกเลย มีเกมไปแล้ว 2 คันนะทุกคนยางรั่วนะ เนี่ย ตรงนี้ทุกคนตำรวจเยอะมากเลย หัวเทียนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย ดักบ่นอดักบ่นออย่าดักเด้อ กลัวตำรวจดักวะทุกคน น่าจะมาทางนี้แหละทุกคนผมก็ไม่รู้จักทางเท่าไหร่นะ ไฟเลี้ยวก็ไม่มีอีกโอ้ตาย ตายคักๆ เออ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  นี่แหละทุกคนวันนั้นเรามา โดนตำรวจไล่อยู่ตรงนี้แหละทุกคน ตรงปั๊มน้ำมันนี่แหละ วันนั้นน่ะ ปั๊มน้ำมันข้างหน้านี่แหละเราโดน <laughs> ด้านหน้าเขาน่าทำทางนะทุกคนก็ต้องขี่แล้วมันระวังนิดนึง รถเยอะไงทางมันเป็น2เลน พระเจ้ายังทำทางไม่เสร็จนะ รถมันก็จะเยอะๆหน่อย นี่ทุกคนมันต้องแยกนี้ เมื่อกี้พาเพื่อนไปผิดทางนะทุกคน โอ้ยจังขัก มาเลี้ยวผิดทางนี่มันต้องเลี้ยวนี้นี่โอ้ย นี่มันต้องมานี่อะทุกคน เมื่อกี้ไปผิดทางนะทุกคนจบเลย เขาขามันขึ้นนี่โอ้ ไม่เคยมาไงทุกคนมาครั้งแรกเลยเนี่ย ครั้งแรกพอครั้งแรกโนนสังอีก19โล อากาศดีมากเลยคนไม่ร้อนเท่าไหร่นะก็เย็นเย็นเย็น แต่ตอนนี้ปวดหัวว่ะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นอะไร มาครั้งแรกเลยทุกคน นี่แหละคือขึ้นเขาขากครั้งแรกของผม ครั้งแรกจริงๆเลย โนนสังอีก19โล โอ้โห รถเราจะไหวไหมเนี่ย ไปเร็วเดี๋ยวนะ เกินไปหัวหน้า เขาขาดนี้เขาน่าจะเจาะภูเอานะทุกคนแบบระเบิดภูเอา อันนี้มาครั้งแรกเลยเนี่ย ประตูสวยเอ้ยประตูสู่หนองบัวลำพู นี่เขาจะทำ อะไรมาเขาเรียก โดม เขาจะทำโดมอะทุกคน ที่จริงตรงนี้มันจอดจุดชมวิวนะทุกคนแต่ว่า เขาทำโดมเอ้ยยังมุกกับบุรุหรอก เขาทำ เอิ้นว่าอย่างวะ ช่างของมันแหละทุกคนก็จะทำใหม่นะเป็นที่ถ่ายรูป จุดชมวิว โอ้ระเบียบอยู่ได้เนี่ย หาดโนนยาวมันอยู่ฝั่งโน้นวะทุกคน น่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะผมว่านะ ถ้าเดาไม่ผิด เย้ไทยเชียโบอ่ะ เดินทางต่อเลยนะครับทุกคน
ไปได้เพิ่นอ้าย บ่รู้ทางคือกันเด้อนี่บ่เคยมาบ่เคยไป
มาเทเรียคือกันเพิ่นมาพาน้ำอยู่ไอ้ดีมชมพู่
เขาเจ้าเคยมาหลายอยู่หรอก
แม่น ปาไป
อยู่ไสนี่กันน่ะ
ฮะ น้ำมักพี่
มีไปดอกเนี่ย
บ่ พี่เอาไป โอ้ ท่อดังจัดเลยว่ะ โอ้เฟรมโลคือติงแบบนี้ว่ะ หัวเทียนบอดยังห้าวอยู่ ขับชิวๆไปนะทุกคนไม่ขับไวนะทุกคน ทางสองเลนอันตรายนะทุกคน ฮะ คนหลายครับ รถเยอะจัดเลยทุกคน มีแต่คันแรงๆอ่ะ ผ่านขี่ไปเกินทุกคนตามไม่ทันเลย ทางพอดีปะเนี่ยวะ ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคนเป็นขรุขระขรุขระ คนเยอะจัดเลย แยกไหนเนาะเนี่ย ขับรถชิวๆอ่ะทุกคนไม่เคยมาเลยมาครั้งแรกเลย น้องน้ำหนาแม่ ออกหนา ออกหนา ออกหนาแม่ไม่รู้จะข้างเลย เดี๋ยวให้น้องมันนำหน้าทุกคน ดูด้านหลังคนอย่างเยอะเลย แต่ว่า โซดาหายแล้วทุกคนขี่โคตรไวอ๋อ ไม่รอกันเลย ขี่ไปโพด พวกรถแรงๆเขาเจ้าไปก่อนแล้วไม่รอเลย โอ้ควันแต่ว่า ร้อนชิบหายเลยทุกคน โนนสังหนองบัวลำพู เอา อ๋อขาขาว ขาขาว ไม่เคยมานะเสียวตำรวจจัดเลย แชท